ก็ยินดีต้อนรับสู่ Sai_Cycling Chanel นะครับ นี่ครับ เรามาอยู่Kansai ทู สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของแย่งกันมากครับ ก็ที่ขึ้นเทรนเนอร์ก็คือมีลูกค้าจองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็ เอ่อเป็นการฟิตรถให้ลูกค้าด้วยนะครับ มันแทบจะเหมือนปีเดิมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าดู detail จริง ๆ แล้วมันสีเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนลวดลายครับ จากปีก่อนนี่สีแดงจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ดำอยู่ด้านหน้านะครับ สลับกันนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนลายตรงกลางนิดหน่อยนะ ลายตรงนี้นะครับ มีเปลี่ยนสีโลโก้ด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีรูป ปีก่อนหน้านี้ขึ้นให้นะครับ เทียบกัน บางคนคิดว่าไม่เปลี่ยนสีนะ แต่จริงๆแล้วมันมันมันเปลี่ยนลายใหม่นะครับ จะคล้ายๆตัวคานอนเลยนะ ตัวคานอนที่พี่ตูมกับสลาวุธขี่อยู่นะ คล้ายๆเลยนะครับ ลายคาร์บอนด้านหลังครับ มันจะชัดกว่าเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่าสีปีใหม่มันเงาขึ้นนะ ถ้าเทียบกับสีปีก่อนนะ เหมือนสีเขาทำมาดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันจะมีความเงาแล้วก็ถ้ามองดีๆ จะเห็นเป็นลายคาร์บอนด้านในเลยนะ ต้องมองใกล้ๆนะครับ ดูในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยออก ส่วน groupset ก็จะเป็น อาร์ เจ็ดพัน เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ชุดขับเหมือนเดิมเลย ร้อยห้า เต็มกรุ๊ปครับ ร้อยห้า เต็มกรุ๊ปอ่าบันไดนี้ลูกค้าเอามาใส่นะครับ ไม่ได้แถมให้นะครับ ก็จาน compact ห้าสิบ สามสี่ เหมือนเดิมครับ แล้วก็มากับตีนผีหลังขาสั้นนะ เฟือง สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เฟรมปีนี้ก็เป็น ยู ซี ไอ รับรองเหมือนเดิมนะครับ นี่คาเซ่ครับ ยู ซี ไอ ครับเบาะก็จะได้เป็นเซเลบอิตาเลียนะครับ รุ่น เอ็กซ์ วัน นะครับ ตัวนี้ก็เบาะหลายร้อยนะครับ น่าจะเกือบเกือบพัน ล้อก็เป็น Easton นะครับ อาร์ เก้าสิบ เอส แอล นะ อันนี้ก็ประมาณราคาประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ ล้อยางก็เป็น Ultra Sport สาม เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เส้น หกเจ็ดร้อย เลยนะ ก็อะไหล่ที่ให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีอะไหล่ที่แบบไม่น่าใช้สักชิ้นเลยนะ ส่วน pit ครอบก็เป็นของของคาเซ่นะครับ คาเซ่อลูมิเนียมนะครับ แต่ละล็อตก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนแหวนรองคอ ให้สังเกตดูเป็นคาร์บอนแล้วนะครับ แหวนรองคอ เก็บเบาทุกรายละเอียดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เซ็ตรถให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเบาะอาจจะต่ำหน่อยนะครับ ลูกค้าสูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ส่วน stem ก็เปลี่ยนเป็น stem สั้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ stem คาเซ่ที่ติดมานะ ก็ติดบันไดอะไรเรียบร้อยนะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่เจ็ดโลเก้านะครับ ไม่ถึงแปดโลนะครับ ไม่รวมบันไดนะครับ อันนี้ช่างไม่รวมบันไดนะครับ ใส่บันไดไปก็น่าจะอยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ก็ ของหายากมากครับตอนนี้ ใครสนใจก็ตอนนี้ผมยังไม่เปิดให้จองนะ เพราะว่าผมได้มาแค่ สองสาม คันเองนะครับ มีน้อยมากนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกสองสีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือสีอีกสองสีนะครับ สำหรับสีที่มาใหม่ๆเลยก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีเขียวกับสีแดงเนี่ยเราจะเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ของคาเซ่ก็ยังมีสีเขียวสีแดงตลอดนะ แต่รู้สึกว่าสีเขียวมันจะสดกว่าเดิมนะ สังเกตดูนะครับ ความเงาของเขานะครับ ส่วนลวดลายก็จะเปลี่ยนไปเหมือนสีแดงเหมือนกัน ปีเดิมจะเอาสีเขียวไว้หลังนะ ปีใหม่เอาสีเขียวไปไว้หน้านะครับ สลับกับสีดำนะครับ เทียบสีนะครับ เขียวปีก่อนมันจะออกเหลืองๆนะ เหลืองๆออกเหลืองสะท้อนแสงนะครับ แต่ปีใหม่มันจะแบบ เขียวแบบ เขียว เขียวใบตองนะครับ นี่นะครับ มีความเขียวเยอะขึ้นนะ แล้วก็ดูความเงาครับ ความเงาของเฟรม ปีใหม่นี่เฟรมเงาขึ้นเยอะเลยครับ ลวดลายคาร์บอน เงาจนเห็นลายคาร์บอนเลยนะครับ เฟรมดีมาก อันนี้ก็มีลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของสองเฟรมนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบ Kansai ทูกันรัวๆเลยนะครับ จะเป็นคลิปประกอบรถ Kansai ทูนะ เริ่มจากสีขาวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบกัน แล้วก็ยังมีประกอบดิสเบรกสีเขียวด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายคลิปประกอบจักรยานไปนานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบ Kansai ทูหลังจากที่ของเข้าแล้วนะครับ นี่สีขาวนะครับ สีขาวจะแพงกว่าเพื่อนนะครับ สีขาวจะต้องเพิ่มตังค์อีก สองพัน นะครับ เขาเรียกว่าสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ เอ้ยนึก ผมดูจากในรูปโปรโมทเนี่ย ผมนึกว่าเป็นสีขาวเงานะ แต่จริงๆมันเป็นสีด้านนะครับ สีด้านนะครับ สวยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันจะเปื้อนง่ายครับ สีด้านเนี่ยครับ คือเวลามีคราบมีอะไรมาติดเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวเงาเนี่ย เราเอามือเช็ดออกเนี่ยก็หายนะ แต่ว่าถ้าเป็นสีด้านเนี่ย เช็ดออกแล้วมันจะเป็นรอยรอยมือติดนะครับ ข้อเสียของสีขาว แล้วยิ่งเป็นสีขาวขาวล้วนเลยนะ ดูครับ ขาวแทบจะขาวล้วนเลย จะมีตัวหนังสือตัดนิดหน่อยเป็นสีออกลุงๆเงินๆนะ คือแนะนำนะครับสสวยจริงครับ สีขาวถ่ายรูปสวยจริง แต่ว่า ถ้าใครที่ไม่รักษาความสะอาดเนี่ย ผมว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับสีนี้เลย นะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบดูแลความสะอาดนะ สีเขียวกับสีแดงทีมนะครับ โอเค ราคา frame set นะครับสำหรับคนที่สนใจนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีของนะครับ ต้องรอของเข้าอีกทีประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ก็รอหลุดจองกันนะครับ ปลายเดือนนี้ของเข้ามาน้อยจริงๆครับ ตอนนี้ สำหรับเฟรมดิสเบรกนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว ริมเบรกก็จะถูกกว่า หนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามดูคลิปประกอบรถนะคลิปหน้านะ ผมจะมาประกอบตัวสีขาวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากดูคลิปประกอบรถสีขาวก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ